สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนาะค่ะ มาดามแจ๋วค่ะ มื้อนี้ก็มาหวัดดีในรูปแบบของเอารูปสวยๆ ของสวิตเซอร์แลนด์มาฝากเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะค่ะ มาดามแจ๋วก็บ่ได้ไปเมืองไทย แต่ว่าก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง คิดฮอดเมืองไทยเฮาเนาะค่ะ ก็เหงาค่ะ อยู่สวิตก็ 2 ปีแล้วเนาะค่ะ บ่ได้ไปเมืองไทย มื้อนี้ก็เอารูปสวยๆ วิวงามๆ ของสวิตเซอร์แลนด์หน้าร้อนมาฝากเนาะค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ติดตามช่องมาดามแจ๋วแหน่เด้อค่ะ ก็บ่มีคอนเทนต์หยังหลายเนาะค่ะ ช่องมาดามแจ๋ว มีหยังให้เฮ็ดก็เฮ็ดไปเนาะค่ะ เพราะเป็นคนทำงาน เป็นแจ๋วนะคะ <laughs> ทำงานในร้านอาหารเนาะค่ะ มื้อใดว่างๆ ก็ได้ไปเที่ยวหม่องหั้นหม่องนี้ ก็เอารูปสวยๆ มาฝากเนาะค่ะ มื้อใดอยู่ที่ทำงานก็เอารูปอาหารการกินมาฝากเนาะค่ะ บ่มีคอนเทนต์ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ฝากติดตามให้แหน่เด้อค่ะ แล้วก็คิดฮอดพี่ๆ น้องๆ เมืองไทยเฮาทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เอารูปสวยๆ ของสวิตเซอร์แลนด์มาฝากเนาะค่ะ กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในช่วงโควิดก็ดูแลสุขภาพ ก็มาดามแจ๋วก็เป็นห่วงทุกคนเนาะค่ะ ก็อยากให้บ้านเฮาเมืองเฮาผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ ก็เฮ็ดหยังหลายบ่ได้เด้ ก็แต่ท่าเวลาเนาะ มื้อนี้ก็เอารูปสวยๆ ของสวิตเซอร์แลนด์มาฝากแล้วกันค่ะ ฝากขอกำลังใจกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนาะค่ะ คิดฮอดเมืองไทยเฮาค่ะ คิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮา อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็คิดฮอดแต่เมืองไทยค่ะ ค่ะ สู้ๆ เด้อพี่น้องเมืองไทย ค่ะ ขอให้ผ่านพ้นกับช่วงเลวร้ายเนาะ ช่วงโควิด ก็ขอให้สู้ๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนเนาะค่ะ ค่ะ มาดามแจ๋วก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็ได้นี่ล่ะค่ะ ก็มามื้อนี้ก็มาขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สำหรับกำลังใจเนาะค่ะ เป็นพี่เป็นน้องกัน ดูแลกันเนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจพี่ๆ น้องๆ ทุกคนค่ะ เพื่อนๆ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็เอาวิวงามๆ ของสวิตเซอร์แลนด์มาฝากเนาะค่ะ ค่ะ มื้อหลังได้ไปเที่ยวไสสวยๆ งามๆ มีคลิปงามๆ ก็สิเอามาฝากเพื่อนๆ ทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาในรูปแบบของรูปภาพเนาะค่ะ เอาวิวงามๆ มาฝากกันค่ะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาหามาดามแจ๋วเนาะค่ะ เดี๋ยวมาดามแจ๋วก็สิกลับไปหาเนาะค่ะ กลับไปให้กำลังใจเบิดทุกๆ คน ฮักแพงกันเนาะค่ะ พี่น้องบ้านเฮาค่ะ สู้ๆ เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ จั่งพ้อกันมื้อหลังเนาะค่ะ กราบงามๆ สำหรับกำลังใจเด้อค่ะ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ